สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มารับชมนะครับ วันนี้ผมก็ได้เลิก สอนเร็วหน่อยนะครับพอดีว่ามีธุระ ก็เลยแวะ เข้ามาบ่อลูกรังก่อนนะครับของเวิร์นคานะครับ วันนี้ก็ส่งมา3คันนะครับแมคโครนะครับ เป็น 320D นะครับ2คันเป็นแท้ญี่ปุ่นนอก1ก็ไทยแท้1แล้วก็แมว อ้วนนะครับ323GC นะครับ ตัว แรงครับของบ่อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปชมใกล้ๆกันนะครับแบบ Exclusive กันนะครับอันนี้ก็ถ่ายให้เป็นรวมๆก่อนนะครับ มุมกว้างครับ นี่ก็10ล้อกับ6ล้อก็มากันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ครับหน้างานก็ประมาณ 40% ครับน่าจะได้นะครับ หรือไม่ก็ 50% แล้วนะครับ เมื่อวานผมก็ได้ไปเจอนะครับของอาฟาดีนะครับลอกคลองอยู่ครับ เป็นงานของชลประทานนะครับ ก็มีแมคโคร2คันครับเมื่อวานครับเป็นรุ่น8นะครับโคมัสุครับPC 200นะครับN1 ครับไม่ใช่ N0 นะครับเป็นรุ่น8 N1 ครับ ก็เป็น Sunword ครับ 150E นะครับWE 150E ครับ ตัวปานกลางครับตัวขนาดกลางรถ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะไปดู เป็น ดีก่อนนะครับดีแท้นอกญี่ปุ่นก่อนครับถ่ายให้ชมก่อน ก็น่าจะเต็มเลยนะครับเอาเต็ม แมวอ้วนเต็มก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับ320D นะครับ สเปคนอกนะครับญี่ปุ่นแท้นะครับนี่ก็ใส่บุ้งกีของ Cat C นะครับ บุ้งกีของเขาก็เล็กนะครับประมาณ 0.9 ครับเป็นสเปคนอกนะครับ นี่ก็ใส่ของ Cat C ครับน่าจะใหญ่ครับเป็น 1.1 คิวหรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับใส่ฟันแหลมครับวันนี้ แต่ว่ารถก็จะมีอาการโหลดนิดๆหน่อยนะครับเวลาอาร์มเข้านะครับ ดูครับ อืม โอ้เต็มคุ้มครับ อืม เดี๋ยวผมก็จะจัดให้คันละ3 นาทีครับ3 นาทีกว่าๆนะครับโอเคครับ อืม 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 โอ้ยังไม่จุใจครับขออีกหนึ่ง คิวนะครับ เอา เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าไปไม่ไป โอ้ โอ้เข้าครับอือหือ อืม ฟันแหลมครับไม่มีปัญหานะครับ อืม เรากำลังจัดระเบียบเลยครับ ตัวหล่นครับโอ้ โอเคนะครับ ดูว่าเคาะหินใหญ่ครับตรงนี้ โอ้ แต่ว่าถ้าเป็นสเปคนอกครับถ้าจะสู้อากาศแบบในไทยเราครับ ยากนะครับ ถ้า ทางที่ดีนะครับ ควรซื้อแบบสเปคไทยเลยนะครับรถก็จะดีที่สุดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปชม แมวอ้วนกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ทาง ด้านของแมวอ้วนนะครับ323นะครับGC นะครับ ก็กำลังฟูนะครับเกาอยู่นะครับ เอาสต็อกไว้ก่อนนี่เป็นดินด้านนะครับตรงนั้นนะครับ ตกเป็นแผ่นๆเลยนะครับดูครับ ถามผู้จัดการนะครับบอกว่าโอ้พุงฟันนะครับ วันละ ครั้งครับเปลี่ยนโอ้โหสุดจัดนะครับ โหดมากครับลูกรัง แถวนี้นะครับ โอ้ถ้าเปลี่ยนวันละครั้งครับ คุ้มไหมครับ โอ้ โดนสั่นเหมือนกันครับรถใหม่นะครับ <chuckles> ครับ ก็กำลังรอ10 ล้อนะครับมาอยู่ครับ เก่าที่นั่งไหมนะครับมันกระดุกกระดกนะครับ โอ้ เอามีหินนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็มาอยู่กับ320D นะครับสเปคไทยนะครับ คันแรงครับของบริษัทนะครับรุ่นดีครับ เมื่อก่อนก็ ขับ D2 ครับของบริษัทมาแป๊บหนึ่งครับ แกบอกว่าโอ้ ไม่ร้อยนะครับ ก็เลยขอกลับมาขับคันเดิมครับของที่เคยขับครับดีคันนี้นะครับ อันนี้ก็รถก็เข้ามาที่บ่อวันนี้นะครับพอดีว่าไปเปลี่ยนซิมกระบอกมานะครับดูครับ เลอะ เมื่อ ก็ไม่ทันได้ล้างครับแค่เปลี่ยนก่อนครับมาตักครับพรุ่งนี้ก็วันหยุดของบริษัทนะครับ บอกว่าจะล้างครับ โอ้ดูครับ จัดครับงัดเข้าเลยนะครับโอ้โหมีรอยครับกระดกนะครับ แต่ว่าเข้านะครับ รถมีรอย อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ทำมาสามคันก็เร็วหน่อยนะครับ เวลาตัก นี่ผมมา วันอะไรวันอังคารนะครับโอ้โห นี่เมื่อวานไม่มาวันเดียวนะครับดูครับโอ้โห กินไปหมดแล้วนะครับ จัดทีมงานนะครับ ดูนะครับค่อยๆกินครับ มีหินครับเจอหินเจอหิน โอ้ อยู่ฝั่งนู้นไม่ได้นะครับดูนะครับคุณนะครับ โอ้โหเจอหินเจอหินครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยครับประมาณ20 นาทีนะครับเดี๋ยวจะถ่ายแบบทีเดียวจบเลยนะครับ ดูครับ โอ้กระโดดลอยเจอหินใหญ่นะครับ นี่ก็แมวอ้วนก็กำลัง ให้สัญญาณรถ สิบล้อออกนะครับ มีรอยนะครับ อันนี้ก็เป็นคิวของ10 ล้อนะครับมาเป็นรวดเลยนะครับ อันนี้ 320D นะครับสเปคนอกนะครับ หยุดแป๊บหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเช็คอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เพิ่งตัดเสร็จเมื่อกี้นะครับใส่10 ล้อนะครับ หรือว่าเครื่องร้อนนะครับ เสียงดังครับ นี่ก็กำลังเกานะครับ ปรับพื้นที่นะครับ โอ้ โอเคนะครับผมก็จะขอจบการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ